ในโลกที่เต็มไปด้วยความซับซ้อนของมนุษย์ คำว่า กรรม และ เวร กลายเป็นคำที่หลายคนพูดถึง แต่มีไม่มากที่จะเข้าใจอย่างแท้จริง บางคนเอ่ยว่า คนเราทำดีไม่เห็นจะได้ดี บางคนบ่นว่าทำบุญเท่าไหร่ก็ยังเจอแต่เรื่องทุกข์ บางคนตั้งคำถามว่าทำไมคนชั่วถึงมีชีวิตสุขสบาย แล้วคำตอบคืออะไร พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนมีเหตุมีผล ไม่มีอะไรที่ลอยมาโดยบังเอิญ แม้แต่น้ำตาหนึ่งหยด แม้แต่รอยยิ้มเล็กๆ ล้วนเป็นผลแห่งการกระทำ คำว่ากรรม แปลตรงๆก็คือ การกระทำที่มีเจตนา ไม่ว่าจะเป็นทางกาย ทางวาจา หรือทางใจ ถ้าเราคิดร้ายกับใคร แม้ยังไม่พูดออกไป ยังไม่ได้ลงมือทำ ก็เป็นกรรมแล้ว และถ้าเราคิดเมตตา คิดปรารถนาดี แม้ไม่มีใครเห็น นั่นก็คือกรรมดี กรรมไม่ได้อยู่ที่โลกภายนอกเท่านั้น แต่เริ่มต้นจากภายในจิตใจของเรา คนที่มักจะโทษโชคชะตา โทษสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โทษสิ่งลึกลับ อาจลืมไปว่าที่แท้ตัวเขาเองคือผู้สร้างทุกอย่างในชีวิตนี้ ไม่มีกรรมไหนหายไปกับสายลม ไม่มีผลกรรมใดหายไปในความเงียบ มันรอเวลา รอจังหวะ รอปัจจัยพร้อมแล้วค่อยเกิดผล เหมือนเมล็ดที่ถูกฝังในดิน แม้เราจะลืมไปแล้ว แต่มันยังรอเวลาผลิบาน คนที่เรารักมากที่สุดในชีวิตนี้ อาจเคยมีกรรมต่อกัน คนที่เกลียดเราจับใจในชาตินี้ อาจเคยเป็นเจ้ากรรมนายเวรในอดีต และทุกเหตุการณ์อาจไม่ใช่แค่เรื่องของวันนี้ แต่คือผลสะสมจากอดีตกาล บางคนเกิดมาในบ้านร่ำรวย มีโอกาสเรียนดี มีคนรัก บางคนเกิดมาท่ามกลางความขัดสน ความรุนแรง ความเจ็บปวด นี่ไม่ใช่เพราะใครลำเอียง แต่เป็นเพราะกรรมของแต่ละคนมีรากเหง้าลึกต่างกัน เหมือนคนที่แบกของคนละน้ำหนัก ต่างคนต่างเดินมาถึงที่เดียวกัน แต่น้ำหนักที่แต่ละคนต้องถือมาจากสิ่งที่เขาเลือกไว้แล้วก่อนจะก้าวออกมา กรรมชั่วไม่ใช่เรื่องน่ากลัว กรรมดีไม่ใช่เรื่องต้องอวด แต่ที่น่ากลัวที่สุดคือ การไม่รู้ว่าตัวเรากำลังทำกรรมอยู่ และที่มีค่าที่สุดคือ การรู้ตัวว่า แม้เคยพลาดพลั้ง แต่วันนี้เรายังมีโอกาสเปลี่ยนแปลง เวรคือสิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากกรรม คือความพยาบาท ความอาฆาต ความไม่ยอมให้อภัย เมื่อเราทำร้ายใครแล้วเขาโกรธ เขาก็ผูกเวร เมื่อเราโกรธคนที่ทำร้ายเรา เราก็สร้างเวรต่อ เวรจึงไม่จบ ถ้าใจยังไม่จบ เวรจะวนไปอีกยาว ถ้าใจยังผูกไว้แน่น และสิ่งที่ทำให้เวรจบได้ ไม่ใช่การแก้แค้น แต่คือการให้อภัย ไม่ใช่เพราะเขาคู่ควรได้รับการยกโทษ แต่เพราะใจเราคู่ควรกับการได้ปลดปล่อย ในบางชีวิต การให้อภัยคนที่เคยทำร้าย อาจเป็นสิ่งยากที่สุด แต่เชื่อเถิดว่ามันคือของขวัญสูงสุดที่เราจะมอบให้ตัวเอง กรรมเวรไม่ใช่เรื่องเล่าจากอดีต แต่คือพลังงานจริงที่เคลื่อนไหวอยู่รอบตัวเรา คนที่รักเราอาจไม่ใช่แค่เพราะเขาดี แต่เพราะเราสร้างกรรมดีกับเขามาก่อน คนที่กลั่นแกล้งเราอาจไม่ใช่เพราะเขาชั่ว แต่เพราะเราเคยทำอะไรบางอย่างไว้แล้วถึงเวลารับผล สิ่งที่น่าอัศจรรย์ในชีวิตคือ ไม่มีใครเป็นเจ้ากรรมนายเวรถาวร และไม่มีใครเป็นผู้มีบุญคุณตลอดไป แต่ทุกบทบาทล้วนเปลี่ยนแปลงได้ ด้วยใจที่รู้ทันและการกระทำที่เปลี่ยนทิศทาง เราไม่จำเป็นต้องกลัวกรรม แต่เราต้องกลัวการประมาท เราต้องกลัวความคิดที่ว่า แค่นิดเดียวไม่เป็นไร เพราะกรวดเม็ดเล็กๆถ้าสะสมไปเรื่อยๆ วันหนึ่งก็กลายเป็นภูเขาได้ ชีวิตไม่ได้มีเพียงวันนี้ เราเคยเกิดมาแล้วนับไม่ถ้วน และจะต้องเกิดอีกถ้ายังไม่พ้นกรรม ทุกคำพูดที่เราเลือกใช้ ทุกความคิดที่เรายินยอมให้ไหลผ่าน ทุกการกระทำจะกลายเป็นเมล็ดพันธุ์ของกรรมต่อไป และสิ่งที่เราทำต่อคนอื่นในวันนี้ ก็คือสิ่งที่เรากำลังทำต่อตัวเราเองในวันข้างหน้า ดังนั้นถ้ารู้แล้วว่ากรรมเวรมีจริง จงอย่ารอให้ผลกรรมมาถึงแล้วค่อยเปลี่ยน แต่จงเริ่มเปลี่ยนตั้งแต่วันนี้ เพราะทุกลมหายใจคือจุดเริ่มต้นของกรรมใหม่ และทุกใจที่ให้อภัยคือจุดจบของเวรเก่า บางครั้งคนเราไม่ได้ตั้งใจจะทำกรรม แต่เพราะความไม่รู้ หรือเพราะตามใจตัวเองในช่วงที่เผลอ จึงหลงสร้างกรรมโดยไม่รู้ตัว คนที่แค่หงุดหงิดในใจ แล้วพูดคำแรงๆออกไป คำพูดนั้นอาจเหมือนหอกที่พุ่งออกจากปาก ไปทิ่มแทงใจคนตรงหน้า และถึงแม้คำพูดจะหายไป แต่รอยแผลในใจคนฟังอาจอยู่ไปทั้งชีวิต นี่แหละคือกรรมที่เกิดจากวาจา บางคนคิดว่าแค่คิดในใจไม่เป็นไร แต่ความจริงคือจิตที่คิดร้ายซ้ำๆจะสะสมพลังงานลบไว้ในใจ และจิตนั้นจะส่งแรงสั่นสะเทือนไปสู่คนรอบตัวโดยที่เราไม่รู้ เหมือนกลิ่นควันไฟที่แม้จะมองไม่เห็น แต่แผ่ซ่านไปทั่ว จิตที่คิดดีสร้างสนามพลังบวก จิตที่คิดชั่ว สร้างแรงสั่นสะเทือนที่ดึงดูดความทุกข์เข้ามา ผู้ที่เข้าใจเรื่องกรรมเวรจริงๆ จึงไม่กลัวใคร ไม่โทษใคร แต่จะเริ่มจากการรู้ทันจิตของตัวเอง เมื่อมีอารมณ์โกรธขึ้นมาเขาไม่ด่วนพูด เมื่อมีความคิดแค้นผ่านมาเขาไม่ด่วนทำ แต่เขาจะนั่งดูเฝ้าสังเกต เหมือนเฝ้าดูคลื่นที่ซัดมาแล้วก็ผ่านไป เพราะเขารู้ว่าถ้าเราปล่อยให้อารมณ์ชั่ววูบพาเราไปทำกรรม ต่อให้เราฉลาดแค่ไหนก็อาจกลับมาแก้ไม่ทัน กรรมบางอย่างแม้จะเป็นเพียงการพูดเพียงคำเดียว แต่สามารถเปลี่ยนความสัมพันธ์ที่สะสมมาทั้งชีวิตให้พังลงได้ในพริบตา เวรบางอย่างแม้จะเริ่มจากเรื่องเล็ก แต่หากปล่อยให้บานปลายอาจกลายเป็นห่วงโซ่ที่ผูกกันข้ามภพชาติ จึงมีเพียงผู้มีสติเท่านั้นที่จะหยุดกรรมก่อนมันเริ่ม และมีเพียงผู้มีเมตตาเท่านั้นที่จะยุติเวรก่อนมันลาม คนบางคนอาจเคยฆ่าแมลงตอนไม่มีสติ อาจเคยพูดดูถูกใครด้วยอารมณ์ อาจเคยโกงเล็กๆน้อยๆด้วยความชินชา และคิดว่าไม่เป็นไรแค่นิดเดียวเอง แต่ในทางกรรมไม่มีสิ่งใดที่เล็กน้อย เหมือนน้ำซึมบ่อทราย เหมือนหยดน้ำที่หยดลงศิลาวันละนิด วันหนึ่งก็กลายเป็นรอยลึก ในขณะเดียวกัน ความดีเล็กๆก็เช่นกัน แม้จะเล็กจนน้อยใจว่าจะมีผลอะไร แต่ถ้าทำด้วยเจตนาดี ทำบ่อยๆ ทำด้วยใจบริสุทธิ์ ย่อมเกิดผลใหญ่ได้ในวันหนึ่งแน่นอน เพราะในธรรมะไม่มีคำว่าสูญเปล่า แม้การให้อภัยที่ไม่มีใครเห็นก็ยังเป็นบุญ แม้การยิ้มให้คนแปลกหน้าก็ยังเป็นการกระจายเมตตา แม้การไม่ด่าคืนในวันที่อยากตะโกนใส่เขา ก็ยังเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ของใจเรา บางคนอาจถามว่า แล้วเวรกรรมจบได้จริงไหม คนเคยทำผิดยังมีหวังไหม คำตอบคือ มี เพราะแม้จะเคยหลงผิดมากแค่ไหน ตราบใดที่ยังมีลมหายใจ เราก็ยังมีสิทธิ์เปลี่ยนเจตนาและหยุดการสร้างกรรมใหม่ เหมือนต้นไม้ที่เริ่มเอียง หากเรารู้ทัน เราก็ยังสามารถดัดกลับได้ แม้ต้องใช้เวลาแต่ก็ดีกว่าปล่อยให้มันล้มลง เพราะเราไม่ได้เกิดมาเพื่อจองเวรใคร แต่เราเกิดมาเพื่อเรียนรู้ที่จะหลุดพ้นจากวัฏฏะของเวรกรรม จิตที่เต็มไปด้วยความแค้นเหมือนคนที่กำหมัดไว้ตลอดเวลา ไม่มีวันวางของใหม่ ไม่มีวันรับความสุขใดเข้ามา เพราะมือยังไม่ว่าง เพราะใจยังไม่ปล่อย และเมื่อเราไม่ยอมให้อภัย เราก็ต้องแบกอดีตอยู่ทุกวัน และนั่น ก็คือการลงโทษตัวเองอย่างเงียบๆ หากเข้าใจตรงนี้จะรู้ว่า การปล่อยวางกรรมเวรไม่ใช่การลืม ไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการตัดสายโซ่ที่เคยพันธนาการเราไว้อย่างสง่างาม กรรมเวรมีจริง แต่ก็มีจริงเช่นกันที่เราเลือกจะสร้างกรรมใหม่ที่ดีได้ และเลือกไม่จองเวรได้ในทุกลมหายใจ มีหลายคนที่ใช้ทั้งชีวิตเพื่อวิ่งหนีกรรม บางคนเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนที่อยู่ เปลี่ยนลุค บางคนไปบนบานศาลกล่าว ทำพิธี เสียเงินมากมาย หวังจะล้างกรรม หวังจะตัดเวร แต่สุดท้ายกลับรู้สึกเหมือนเดิม เพราะสิ่งที่ตามเรามาไม่ใช่ใครอื่น แต่คือใจของเราเอง ใจที่ยังไม่ให้อภัย ใจที่ยังโกรธ ใจที่ยังอยากแก้แค้น ต่อให้หนีไปไกลแค่ไหน มันก็พาเวรนั้นติดตามไปทุกที่ และใจที่ยังรู้สึกผิด ยังไม่ยอมรับอดีต ยังแบกกรรมไว้แน่น ก็เป็นเหมือนเรือที่มีสมอถ่วงอยู่ใต้ท้องเรือ ต่อให้พายแรงแค่ไหน เรือก็ไม่ไปไกล ไม่มีพิธีใดในโลกที่จะแก้กรรมได้ ถ้าใจยังไม่ยอมรับความจริง ไม่มีคำสวดใดจะลบเวรได้ ถ้าใจยังคิดพยาบาทไม่เลิก เพราะกรรมเวรไม่ใช่สิ่งภายนอก แต่คือพลังงานที่เคลื่อนไหวอยู่ในจิตใต้สำนึก สิ่งที่ผูกเราไว้กับเวรคือความคิดที่ยังไม่ยอมวาง สิ่งที่ทำให้กรรมส่งผลคือเจตนาที่ยังไม่เปลี่ยน แต่เมื่อใดที่ใจเริ่มอ่อนโยน เมื่อใดที่เริ่มมองผู้อื่นด้วยเมตตา เมื่อใดที่กล้ายอมรับว่าตัวเราเองก็เคยผิดพลาด เมื่อใดที่เรากล้าให้อภัยแม้ในสิ่งที่ยังเจ็บ เมื่อนั้นกรรมจะเริ่มเบา เวรจะเริ่มคลาย หลายคนไม่รู้ว่า การขออโหสิกรรมที่แท้จริงไม่ใช่ไปกราบใคร แต่คือการก้มกราบใจตัวเอง ก้มลงรับรู้ว่า เราเคยโกรธ เราเคยหลง เราเคยคิดร้าย เราเคยพูดไม่ดี และในวินาทีนั้นที่เรารับรู้โดยไม่หลบหน้า เรากำลังคืนอำนาจให้กับตัวเอง เพราะคนที่ยอมรับกรรมคือคนที่พร้อมเริ่มใหม่ และคนที่ปล่อยเวรคือคนที่กล้าจะมีความสุข ในพระสูตรบางบท พระพุทธองค์ตรัสว่า คนที่ตั้งใจแน่วแน่ในศีล แม้เคยทำกรรมหนักก็สามารถแปรผลกรรมให้เบาลงได้ เพราะเจตนาใหม่ที่มีสติ มีศรัทธา มีเมตตา สามารถเปลี่ยนทิศชีวิตได้อย่างแท้จริง เหมือนดินที่เคยเป็นแห้งแล้ง ถ้ามีน้ำฝนตกมาซ้ำๆ มันก็เปลี่ยนเป็นพื้นที่สีเขียวได้ในที่สุด คนบางคนเกิดมาเพื่อเจอเวรตั้งแต่เด็ก ถูกทารุณ ถูกทอดทิ้ง ถูกใส่ร้าย แต่เขากลับเลือกที่จะไม่ตอบโต้ เขาเปลี่ยนความเจ็บปวดเป็นเมตตา เขาเปลี่ยนอดีตเป็นแรงผลักให้เขาเข้าใจคนอื่น และในที่สุดชีวิตของเขาเปล่งแสง เพราะเขาไม่ได้เอาเวรมาต่อเวร แต่เอาใจเมตตาไปดับไฟแห่งกรรม เมื่อเรามองเห็นอย่างนี้ เราจะหยุดถามว่าทำไมชีวิตเราต้องลำบาก และจะเริ่มถามว่า แล้วเราจะทำให้ชีวิตนี้เป็นเหตุแห่งกรรมดีได้อย่างไร เพราะความทุกข์ที่เจอไม่ใช่บทลงโทษ แต่คือบทเรียนที่จักรวาลมอบให้ เพื่อให้เราตื่น เพื่อให้เรารู้ เพื่อให้เราเข้าใจ ว่าไม่มีเวรใดที่ให้อภัยไม่ได้ ไม่มีกรรมใดที่จิตบริสุทธิ์แก้ไม่ได้ และไม่มีใครที่ไม่มีโอกาสเริ่มต้นใหม่ ขอเพียงอย่าประมาท อย่าปล่อยใจไหลไปกับความชินชา อย่าหลอกตัวเองว่าแค่นิดเดียวไม่เป็นไร เพราะกรรมไม่เคยลืม แต่กรรมก็ไม่เคยโกรธ มันแค่รอเวลาให้เราเข้าใจและชำระมันด้วยใจที่เปลี่ยนแปลง และในที่สุดเมื่อเรามองย้อนกลับไปบนเส้นทางชีวิต เราจะพบว่าไม่มีสิ่งใดเลยที่เกิดขึ้นลอยๆโดยไม่มีเหตุ ทุกน้ำตาที่เคยไหลมีเหตุ ทุกรอยยิ้มที่เคยมีก็มีเหตุ และเหตุทั้งหมดนั้นเรียกว่ากรรม หากยังมีสิ่งใดที่ยังไม่ลงตัวในชีวิต อย่าเพิ่งไปโทษใคร แค่หันกลับมามองภายในอย่างซื่อสัตย์อย่างอ่อนโยน แล้วเราจะพบว่าสิ่งที่เราต้องปลดก่อน ไม่ใช่ภายนอก แต่คือเวรในใจ ความแค้นในใจ ความไม่ให้อภัยในใจ เพราะตราบใดที่ใจยังถือ ทุกอย่างในชีวิตก็ยังหนัก แต่หากใจเริ่มคลาย ชีวิตก็จะค่อยๆ เบา เบาแบบไม่มีเสียง เบาแบบไม่มีเงื่อนไข เบาแบบที่แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้สึกได้ นี่แหละคือการสิ้นสุดของเวร คือการชำระกรรมด้วยจิตที่เปลี่ยน ไม่ใช่ด้วยเวทมนต์ แต่ด้วยความเข้าใจที่ลึกซึ้งและความเมตตาที่จริงใจ กรรมเวรมีจริง แต่การให้อภัยก็มีจริง การเปลี่ยนแปลงจิตก็มีจริง และความหลุดพ้นก็มีจริง จงเชื่อในพลังแห่งความดี จงตั้งใจสร้างกรรมใหม่ด้วยใจบริสุทธิ์ และจงปล่อยวางอดีตด้วยความเมตตาต่อตัวเอง เพราะทุกขณะจิตคือการเขียนอนาคตใหม่ ด้วยปลายพู่กันที่ชื่อว่าเจตนา ขอให้ทุกท่าน ใช้ชีวิตที่เหลือด้วยความเข้าใจกรรม ใช้ความเงียบตอบโต้ความแค้น ใช้ความดีชดเชยความพลาด และใช้ใจยุติเส้นทางแห่งเวรกรรม ให้วันนี้เป็นวันที่ใจเริ่มเบา และให้วันพรุ่งนี้เป็นวันที่ใจเริ่มใหม่ หากคลิปนี้ทำให้คุณได้ทบทวนสิ่งที่เรียกว่ากรรมเวรด้วยหัวใจที่ลึกกว่าเดิม ขอให้แสงแห่งความเข้าใจนำทางชีวิตของคุณให้ก้าวไปอย่างสงบเบาและไม่หลงหลอกด้วยอดีตอีกต่อไป ฝากกดติดตามเพื่อไม่พลาดเนื้อหาธรรมลึกซึ้งที่จะพาใจคุณกลับมาหายใจอย่างมีสติทุกวัน เจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยใจที่เบากว่าเดิมนะครับ